ท่ามกลางมรสุมนะครับที่ลิเวอร์พูลนะครับเต็มไปด้วยผู้เล่นตัวหลักได้รับอาการบาดเจ็บจำนวนมากมายนะครับแล้วมีโปรแกรมสำคัญในค่ำคืนนี้ต่อด้วยในวันอาทิตย์นะครับที่จะพบกับเชลซีคืนนี้จะเปิดรังแอนฟิลด์พบกับลูตัน ทาวน์มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดทั้ง2รายการเลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถที่จะเก็บชัยชนะเหนือลูตัน ทาวน์ที่แอนฟิลด์ได้ก็จะฉีกหนีนะครับออกนำไปก่อนนะครับให้ผู้ไล่ล่าทั้งหลายต้องเป็นฝ่ายไล่ตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับจากสกอร์ล่าสุดเมื่อคืนแมนเชสเตอร์ซิตี้เองลงเล่นในบ้านก็ทำได้แค่เฉือนนะครับเฉือนเอาชนะคู่แข่งอย่างเบรนท์ฟอร์ดไปได้แค่1-0แต่ เรื่องของคะแนนก็ไล่หลังมาที่ ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่แค่แต้มเดียวเพราะฉะนั้นการฉีกเป็น4แต้มก่อนนะครับก็ถือว่ามีความสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยนะครับกับชัยชนะในนัดนี้เนื่องจากถ้าหากชนะแล้วก็จะทำให้ลงเล่นในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพนัดชิงชนะเลิศกับเชลซีได้อย่างสบายอกสบายใจเพราะว่าไม่มีใครสามารถจะมาแซงเขาได้ในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาแล้วก็มีความสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากจากเกมเล็กๆนะครับที่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายแต่อาการบาดเจ็บเนี่ยนะครับทำให้ สโมสรลิเวอร์พูลต้องมานั่งลุ้นกันนะครับว่าคืนนี้จะเอายังไงดีนะครับจะจัดทัพกันออกมาในรูปแบบใดได้บ้างตรงนี้ค่อนข้างน่าสนใจเหลือเกินนะครับตอนนี้ยังเหลือแค่การลุ้นนะครับว่าดาร์วินนูนเยสและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ มีอาการนะครับบาดเจ็บจริงหรือไม่นะครับแต่ตามข่าวล่าสุดที่ออกมาดูเหมือนว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาการบาดเจ็บนะครับเพียงแต่เป็นปัญหาเรื่องของความฟิตที่จะลงในเกมนี้ได้หรือไม่แต่ถ้าหากไม่มีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ เป็นเรื่องของความฟิตจริงๆโอกาสที่จะได้เห็นทั้งสองคนลงสนามในเกมนัดนี้เป็นไปได้สูงนะครับแล้วถ้าสมมติว่า2คนนี้นะครับได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเราก็จะได้เห็นสามประสานแดนหน้านะครับกลับมาเป็นดาร์วินนูนเยสนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และลุยดิอาสลุยลงสนามล่าตะข่าย ลูตัน ทาวน์ในวันนี้นะครับได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนกองกลางก็ถือว่าค่อนข้างโชคดีเรามีวาตารุเอนโดนะครับที่ กำลังน้ำขึ้นนะครับแล้วก็มีส่วนช่วยแล้วก็มีตัวเชื่อมเป็นตัวเชื่อมนะครับให้ เกมแดนกลางของลิเวอร์พูลค่อนข้างจะไหลลื่นนะครับยังมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับที่ค่อยๆฉาย พลังในเกมรุกของตัวเองแล้วก็มีส่วนช่วยในเกมรับประสานงานร่วมกับวาตารุเอนโดได้ค่อนข้างลงตัวเหลืออีกหนึ่งพื้นที่นะครับถ้าหากนับจากเกมนัดที่แล้วแล้วนะครับไรอันกราเฟนแบกได้รับโอกาสก่อนก็อาจจะเป็นกราเฟนแบกเนี่ยครับจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลในห้องเครื่องก่อนแต่ถ้าไม่เป็นกราเฟนแบกชื่อของฮาวิเอเลียตก็ยังจะอยู่ที่ เจอร์เก้น คล็อปป์ว่าจะจัดการหรือจะเลือกใครลงสนามในเกมนี้นะครับส่วนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กก็คงเป็นการจับคู่กันของเฟอร์จิล ฟานไดค์นะครับกับอิบราฮิมาโกนาเต้แบบไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ทางแบ็คขวาก็ดูว่าระหว่างคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับกับโจโกเมส เจอร์เก้น คล็อปป์จะเอาใครดีเพราะทางฝั่งซ้ายนะครับแอนดี้โรเบอร์สันและคอสตาซิมิกาประจำการอยู่กับในทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าสมมุติว่า ไม่มีทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์และดาร์วินนูนเยสลงสนามในเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลจะจัดทัพในแดนหน้าอย่างไรดีตรงนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับก็เป็นไปได้สูงนะครับที่ทางฮาวิเอเลียตนะครับจะถูกจับขึ้นไปเล่นเป็นหน้าขวาในตำแหน่งของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับเคยใช้วิธีนี้นะครับแล้วก็มีการทดลองระบบนี้มาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นตัวแทนของซาร่าถ้าหากในกรณีที่ซาร่าไม่ฟิตจริงๆหรือจะเก็บไว้เป็นทีเด็ดในเรื่องของตัวสำรองอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับส่วนในตำแหน่งแดนหน้าก็ยังมีโคดี้คักโปอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็โชคดีที่ตอนนี้ดีอาร์สนะครับเริ่มกลับมาสู่ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมแล้วก็มีส่วนในการที่จะปั่นป่วนแนวรับของคู่แข่งได้นะครับส่วนในตำแหน่งอื่นๆก็น่าจะประมาณเดิมนะครับกองกลางก็อาจจะเป็น วาตารุเอนโดนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และไรอันกราเฟนแบกนะครับเด็กๆดาวรุ่งทั้งหลายอาจจะมีชื่อโผล่เข้ามาในทีม ตอนนี้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับก็อาจจะ วิธีการ rotation ต่างๆนี่แหละครับจะเป็นบทพิสูจน์ของกึ๋นของเยอร์เก้น คล็อปป์ว่าจะบริหารจัดการการบริหารเวลาการลงสนามของนักเตะในทีมที่เหลืออยู่ตรงนี้อย่างไรดีเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะทำให้ เกมการแข่งขันในวันอาทิตย์นี้กับเชลซีในนัดชิงชนะเลิศนะครับฟุตบอลคาราบาวคัพลิเวอร์พูลจะต้องพร้อมมากขึ้นอย่างแน่นอนซึ่งในวันนั้นนะครับอาจจะนะครับใช้คำว่าอาจจะ มา ได้เห็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และโดมินิกโซบอสไลกลับมาสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆ2คนนี้ในค่ำคืนนี้ไม่ได้ลงเล่นแน่ๆแต่สำหรับวันอาทิตย์จะประคบประงมให้2คนนี้กลับมาได้ทันเวลาหรือไม่ตรงจุดนี้ค่อนข้างน่าสนใจและยังมีเวลามากพอนะครับเพราะเกมไปเตะกันในวันอาทิตย์ซึ่งตรงนั้น เจอร์เก้น คล็อปป์ออกมาแล้วนะครับจะดูเรื่องนี้กันเป็นรายวันเลยนะครับวันต่อวันประเมินกันวันต่อวันว่ามันมีความคืบหน้าอะไรอย่างไรได้บ้างสำหรับนัดชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์นี้นะครับสำหรับสถิติต่างๆนะครับที่ลิเวอร์พูลนะครับเจอกับลูตัน ทาวน์ก็คงต้องบอกว่าถ้าเอากันตามสถิติจริงๆมันก็ไม่น่าจะเป็นเกมที่มีปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับเพราะว่า สนามแอนฟิลด์แห่งนี้นะครับเป็นสนามที่ทางลูตัน ทาวน์นะครับมาเล่นมากที่สุดแล้วไม่เคยเก็บชัยชนะออกไปได้เลยนะครับในการเล่น 14 ครั้งนะครับเป็นการแพ้ถึง 8 ครั้ง แล้วก็เสมอถึง 6 ครั้ง และเป็นการกลับมาเยือนถิ่นแอนฟิลด์ครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1992 เลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลดูจากสถิติแล้วค่อนข้างจะได้เปรียบเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลมีความเหนียวแน่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลแพ้แค่ 2 นัดจากการลงเล่นในพรีเมียร์ลีก5 นัด 50 นัดหลังสุดที่ลงเตะในวันพุธด้วยนะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างใจถือว่าลิเวอร์พูลค่อนข้างจะถูกโฉลกในวันพุธนะครับแล้วก็เรื่องของการเล่นที่แอนฟิลด์ยังถือเป็นจุดเด่นนะครับเป็นจุดเด่นที่คู่แข่งใครก็แล้วแต่ที่มันเยือนที่นี่จะต้องเจอกับฝันร้ายอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า ลิเวอร์พูลเองนะครับแพ้แค่นัดเดียวจาก 54 นัดหลังสุดที่เล่นในแอนฟิลด์แต่สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 41 นัด แล้วก็เสมอแค่ 12 นัดเท่านั้น เพราะฉะนั้นจุดเด่นตรงจุดนี้นะครับถือว่าเป็น โปรแกรมที่ทำให้ลิเวอร์พูลเองโชคค่อนข้างจะโชคดีที่มาเจอคู่แข่งที่ยังไม่หนักหนาสาหัสในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บพอดีเหมือนกันนะครับก็ในค่ำคืนนี้นะครับก็จะ เป็นการลงสนามในช่วงเวลาประมาณตี 3เพราะฉะนั้นก็ใครนะครับที่อยากจะชมเกมนัดนี้ก็คงต้องบางคนอาจจะต้องไปนอนกันก่อนนะครับส่วนใครจะลากยาวกันถึงเช้าเลยก็อย่าลืมแล้วกันนะครับว่านัดนี้สำคัญสำหรับลิเวอร์พูลที่สำคัญเลยก็คือตอนนี้นะครับเจอร์เก้น คล็อปป์เองก็กำลังจะพาทีมนะครับ ลุยช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าบรรดาผู้เล่นต่างๆหลายคนที่เจอกับอาการบาดเจ็บนะครับก็กำลังจะเร่งนะครับแล้วก็พยายามอยากจะกลับมาช่วยเหลือทีมให้ได้เร็วที่สุดโดยเฉพาะดิโอโก้โชตานะครับดิโอโก้โชตาประกาศแล้วว่าเขา จะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อกลับมาสู่ทีมให้เร็วที่สุด และจากการคาดการณ์นะครับตัวเลขในการพักของโชตา จากตามข่าวมันน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับดูเหมือนว่าตอนแรกโหดูอาการน่าจะเหมือนปิดฤดูกาลได้เลยแต่ไปประมาณล่าสุดนะครับก็ใช้เวลาประมาณเดือนกว่าๆตามข่าวที่บอกมาแต่จะเป็นอย่างนั้นหรือไม่นะครับเราคงต้องมาลุ้นกันก็เป็นว่า3แต้มในคืนนี้นะครับมีความหมายสำหรับลิเวอร์พูลกองเชียร์นะครับเสียงเชียร์แรงเชียร์ก็ยังเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักฟุตบอลทุกคนด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น3แต้มในนัดนี้ถ้าหากได้รับประกันเลยว่าทีมที่ไล่มาจะต้องเหนื่อยนะครับเพราะว่าแต่ละทีมยังจะต้องไปเจอกันเองนะครับทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าหากลิเวอร์พูลยังยื้อยุดฉุดกระชากกันไว้อย่างนี้ไปได้เรื่อยๆบอกได้เลยนะครับว่าผู้ไล่ตามก็เหนื่อยเหมือนกันถามว่ารู้ได้ยังไงมันรู้แน่นอนอยู่ครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายไล่ตามแมนเชสเตอร์ซิตี้ลักษณะแบบเนี้ยมันหลายฤดูกาลแล้วนะครับทำให้กองเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ยแหละเป็นผู้เชี่ยวชาญในการวิ่งไล่ตามแล้วโคตรเหนื่อย เหนื่อยในการที่จะโอ้โหเมื่อไหร่เขาจะพลาดเมื่อไหร่จะอะไรสักทีแล้วท้ายที่สุดมันก็สามารถมันก็เร่งไม่ขึ้นแล้วก็แมนซิตี้เขาคว้าแชมป์ไปหลายฤดูกาลเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าหากลิเวอร์พูลเอาตรงนี้มาใช้นะครับยังสามารถยืนระยะต่างๆแล้วก็ยังเป็นผู้นำได้ต่อให้แมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลนะครับชนะรวดก็ไม่มีทางนะครับที่จะแซงลิเวอร์พูลได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นถึงตรงนี้แล้วลิเวอร์พูลไม่ได้แข่งกับใครแล้วครับ แข่งกับตัวเองแล้วก็ต้องเอาชนะอุปสรรคปัญหาตรงนี้นะครับเอาไว้ให้ได้นะครับต่อให้มีผู้เล่นบาดเจ็บแต่ถ้าสามารถทุกคนรวมพลังรวมใจกันแล้วต่อสู้แล้วสามารถที่จะยืนระยะไปได้ให้นานที่สุดเดี๋ยวเราจะได้เห็นผู้ไล่ตามออกอาการกันเองเพราะฉะนั้นคืนนี้ต้อง3แต้มเท่านั้นนะครับ